สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Hyundai staria คันนี้นะครับ มาติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic ฟิล์มเซรามิกที่ได้รับความนิยมณตอนนี้นะครับสำหรับบานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ คือ ซี เอ็ม ไอ อาร์ ยี่สิบห้า หรือเทียบเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ตามนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันดำสวยมากๆ ข้างบนนี้เป็นหลังคานะครับ แต่ว่าสังเกตไหมครับว่ากระจกกับสีหลังคาเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ให้ความเป็นส่วนตัวที่ดีมากๆ แต่พอเรามองข้างนอกแบบนี้ เรามักที่จะคิดนะครับว่าข้างในเนี่ยมืดทึบเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันก่อน แล้วผมจะพาไปดูข้างในกันนะครับ ส่วนตัวนี้ข้อพิเศษของกว่าตัวอื่นนะครับ ก็คือการที่เขาเป็นนาโนเซรามิก ก็คือกันความร้อนได้ดีกว่า มองออกได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ส่วนบานข้างนะครับ ทั้งหมดจะใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย จะสังเกตได้ว่ามองเห็นข้างในได้ยากมากๆ ตัวนี้นะครับ แนะนำว่าให้ติดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรนะครับ ตัวนี้กระจกมันใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลยแหละ ทำให้มีรูรับแสงได้เยอะ ทำให้เวลาติดยิ่งใสข้างในรถนะครับ ก็จะยิ่งโปร่ง ความเป็นส่วนตัวก็จะหายไปนะครับ ส่วนใหญ่รถตู้เนี่ยจะเป็นรถในการเดินทาง หรือรถในการทำงานนั่นเอง ก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เก็บของหรือแม้กระทั่งบางทีเราใช้ชีวิตในรถนะครับ อย่างเช่นมีเด็กอยู่ในรถให้นมนะครับ การเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นข้ออีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพแล้ว การที่เราเลือกสีฟิล์มนะครับ ก็มีผลต่อตัวรถเหมือนกัน เวลาเราใส่รถ เวลาเราซื้อรถสีดำมานะครับ ก็แนะนำว่าเป็นฟิล์มเซรามิกสีดำเนี่ยจะสวยมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับสำหรับภายในรถคันนี้นะครับ ก็ดูทันสมัยมากๆนะครับ อันนี้คือเรือนใหม่ตัวใหม่เนาะสำหรับตัวนี้บานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตได้ว่าใสเคลียร์ตามากๆ ส่วนรอบคันนะครับทำไมต้องใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เนี่ยครับ เพราะกระจกมันใหญ่ มันเลยทำให้ตัวของฟิล์มนะครับ ดูใสขึ้น ดูมองออกได้สบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ อันเนี้ยคือกระจก กระจกเนี่ยครับ ต่ำเท่ากับหัวเข่าเลยนะครับ ของผมเลย แบบนี้เลย เนี่ยครับ ส่วนค่า ทีเซอร์ หรือค่ากันความร้อนนะครับ ตัวนี้วัดจากแลบนอกโดยการใช้ ไอ อาร์ กับ ยู วี วัดนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณสัก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามว่ากันความร้อนจริงๆ เวลาเราใช้จริงแล้วเนี่ย กันความร้อนได้ดีมากๆนะครับ สำหรับใครที่ใช้แล้วเนี่ย ก็จะติดใจแน่นอนครับ แตกต่างจากเซรามิกทั่วไปแน่นอนครับหนึ่งคือพอเขาใช้นาโนเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ คือมันจะใสเคลียร์ไม่ออกขุ่นเวลาเจอแดดสบายๆครับ รวมไปกับการกันความร้อนที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ สำหรับใครที่เล็งฟิล์มประมาณ ต้องขึ้นอยู่กับขนาดรถนะครับ ประมาณใกล้ๆหมื่นหรือหมื่นหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยจบแน่นอน แต่ถ้าใครสมมุติว่า อยาก ติดเซรามิกนะครับ มันมีหลายเกรดเนาะมีตั้งแต่เซรามิกที่ ใช้นวัตกรรมในไทย จนไปถึงวัตนวัตกรรมที่เป็นของ สาม เอ็ม ก็คือเขาใช้กันทั่วโลก นะครับ ถ้าใครชอบงานแบบนี้ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ